ห้า พลังบวกที่นำพาแต่สิ่งดีๆ เข้าสู่ชีวิต หนึ่ง พลังของความกระตือรือร้น เคลื่อนไหวร่างกายให้รวดเร็ว มีพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยม ทำอะไรให้ว่องไว มีความมั่นใจ พูดจาฉะฉาน ขยันขันแข็ง ทำงานเสร็จอย่างรวดเร็ว งานมีคุณภาพดีเลิศ และทำด้วยใจรัก สอง พลังของความสุข ทำให้ตัวเองมีความสุขไว้เสมอ เรื่องไม่ดีทั้งหลายทิ้งมันไป ยิ้มให้ตาเป็นประกาย อย่าเอาความโกรธมาทำลายความสุขในปัจจุบัน เลือกรับแต่เฉพาะสิ่งดีๆ อยู่ห่างจากคนคิดลบ ฝึกคิดบวกและมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ สาม พลังของความดี ช่วยเหลือใครได้ก็จงช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อใครได้ก็จงเอื้อเฟื้อ แต่อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็พอ ทำงานของตัวเองให้ดีที่สุด ทั้งต่อหน้าและลับหลัง พูดถึงคนอื่นในเรื่องที่ดีๆ แล้วผลแห่งความดีจะย้อนกลับมาเอง สี่ พลังของความรัก จงให้ความรัก ความเมตตากับคนอื่นๆ ให้รอยยิ้มอันแสนอบอุ่น ให้ความจริงใจ ให้คำพูดอันไพเราะ ถ้าใครทำให้เราเสียใจ ก็อภัยให้เขาไป ถ้าเขาทำผิด เขาจะได้รับผลการกระทำของเขาเอง ห้า พลังของความกตัญญู จงกล่าวคำว่าขอบคุณบ่อยๆ ขอบคุณพ่อแม่ที่ท่านเลี้ยงดูเรามา ขอบคุณลูกน้องที่ช่วยเหลือการงานเราอย่างเต็มที่ ขอบคุณเจ้านายที่ให้โอกาสได้ทำงาน และขอบคุณธรรมชาติที่มอบสิ่งดีๆให้จนได้พบกับผู้คนบนโลกใบนี้